ท่านจะเลือกชีวิตแบบใด สูงส่งแต่อันตราย กับต่ำต้อยแต่ปลอดภัย ฟังนิทานเรื่องม้ากับลาจะช่วยให้ท่านตัดสินใจได้ กาลครั้งหนึ่ง ม้ากับลาเดินทางไปด้วยกัน ม้าควบไปโดยมีเครื่องประดับประดาสวยงามติดตัว ส่วนลาแบกน้ำหนักบนเครื่องหลังที่บรรทุกไปด้วยความยากลำบาก ลาถอนใจพูดกับม้าว่า ฉันอยากเป็นแกเหลือเกิน ไม่ต้องทำอะไร แถมยังได้รับการเลี้ยงดูอย่างดี และยังมีอานสวยๆผูกหลังด้วย แต่วันรุ่งขึ้นได้เกิดมีการรบพุ่งอย่างหนัก และม้าตัวนั้นก็ได้รับบาดเจ็บปางตาย ในการรบครั้งสุดท้ายของวันนั้น ลาบังเอิญผ่านไป หลังจากนั้นประเดี๋ยวเดียว มันได้เห็นม้าอยู่ในสภาพใกล้ตาย ลาจึงพูดขึ้นว่า ที่ผ่านมาข้าคิดผิดไปแล้ว ข้อคิดจากนิทานเรื่องนี้ แม้ชีวิตต่ำต้อยแต่ปลอดภัยย่อมดีกว่าชีวิตที่สูงสักแต่มีอันตราย ถ้าท่านผู้ฟังชอบกรุณากดหัวใจ คอมเมนต์ และแชร์เป็นกำลังใจในการจัดทำด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ